สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto garage ช่องของคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีการทหารที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ J-15 Flying Shark หรือที่รู้จักกันในชื่อปลาฉลามบินแห่งทัพเรือจีน เครื่องบินขับไล่บนเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาเพื่อปฏิบัติภารกิจในทะเลอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดและในวันนี้เราจะมาพูดถึงรีวิวโดยรวม สเปคและคุณสมบัติที่โดดเด่นของมันแบบเจาะลึกให้ครบถ้วนภายในคลิปเดียว J-15 Flying Shark ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการอัปเกรดขั้นสูงจากเวอร์ชั่นก่อนหน้า ที่ได้ถูกนำมาติดตั้งเทคโนโลยีการบินล่าสุดจากกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ทั้งระบบควบคุมการบินดิจิทัลแบบ Fly by Wire ที่แม่นยำระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ในระยะไกลรวมถึงการลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์เพื่อเพิ่มความสามารถในการล่องหนในระดับหนึ่ง แม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินสเตลเต็มรูปแบบก็ตาม ด้านขุมพลัง J-15 รุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ไอพ่น ดับเบิลยู เอส สิบ เอช ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาให้มีแรงขับสูงขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่ารุ่นเก่า โดยเครื่องยนต์คู่นี้สามารถให้แรงขับสูงสุดถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ช่วยให้ J-15 มีอัตราการไต่ระดับและความเร็วสูงสุดที่เหนือกว่าเดิมความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ มัคหรือเกือบ สาม เท่าของความเร็วเสียง นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระยะปฏิบัติการให้มากกว่า สามพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ซึ่งสามารถครอบคลุมพื้นที่การปฏิบัติการในมหาสมุทรแปซิฟิกได้สบาย ในด้านระบบอาวุธ J-15 สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลางได้หลายแบบ รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและอากาศสู่น้ำสำหรับโจมตีเรือรบนอกจากนี้ยังรองรับระเบิดนำวิถีและระเบิดอเนกประสงค์หลายประเภท จุดติดตั้งอาวุธบนปีกมีทั้งหมด สิบสอง จุดซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับภารกิจแต่ละแบบได้อย่างยืดหยุ่น ส่วนโครงสร้างภายนอกนั้นยังคงเอกลักษณ์ของ เอส ยู สามสิบสาม ที่เป็นต้นแบบการออกแบบเดิมแต่ได้ปรับปรุงวัสดุให้แข็งแรงและเบายิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบินบนเรือบรรทุกเครื่องบินมีการเสริมความแข็งแรงบริเวณล้อและโครงลำตัวช่วงล่างเพื่อให้สามารถลงจอดแบบ hook landing ได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพทะเลที่ผันผวน โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังมีการติดตั้งระบบพับปีกอัตโนมัติที่ทำงานรวดเร็วขึ้น ช่วยประหยัดพื้นที่บนดาดฟ้าเรือได้มากขึ้น ด้านคอกพิทก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการปรับปรุงสำคัญ โดยใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้การเล็งเป้าหมายทำได้โดยไม่ต้องหันหัวเครื่อง ระบบสื่อสารและลิงก์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ยังช่วยให้เครื่องบินสามารถประสานงานกับเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเครื่องบินลำอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสภาวะการรบ J-15 Flying Shark ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันตัวแบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนเรดาร์ ระบบปล่อยแสบร้อนและแสบนำวิถีเพื่อต้านขีปนาวุธ รวมถึงระบบรบกวนคลื่นวิทยุที่สามารถป้องกันการแลอคอเป้าหมายจากศัตรูได้ ทำให้มันสามารถรอดจากการโจมตีในสถานการณ์คับขันได้อย่างมีโอกาสสูง ในด้านประสิทธิภาพการบิน J-15 สามารถปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน มีความคล่องตัวสูงในระดับเดียวกับเครื่องบินขับไล่บนบก ด้วยอัตราการเลี้ยวที่รวดเร็วและโครงสร้างที่สมดุล ทำให้สามารถต่อสู้ในระยะประชิดได้ดีไม่แพ้เครื่องบินลำอื่นๆในระดับเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความสามารถในการใช้งานร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ของจีน โดยเฉพาะเรือไทศูนย์ศูนย์สามที่ใช้ระบบกาตาเพาลอนซึ่งช่วยให้ J-15 สามารถทะยานขึ้นจากดาดฟ้าเรือด้วยอาวุธเต็มลำได้โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบสกี้จัมป์แบบเดิมอีกต่อไปจุดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ทำให้ประสิทธิภาพทางยุทธศาสตร์ของ J-15 พุ่งสูงขึ้นมาก ในแง่ขององค์การเปรียบเทียบกับคู่แข่ง J-15 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะยังไม่เทียบเท่าเครื่องบินล่องหนอย่าง เอฟ สามสิบห้า ซี ของสหรัฐในเรื่องการพรางตัวแต่ก็มีความได้เปรียบด้านความเร็ว พิสัยบินและอาวุธที่หลากหลายกว่าอีกทั้งยังมีราคาต่อเครื่องที่ถูกกว่า ทำให้เหมาะสำหรับการผลิตจำนวนมากเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงปริมาณในการรบทางทะเล สุดท้ายแล้ว J-15 Flying Shark ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีเก่าและใหม่เข้าด้วยกันอย่างลงตัว มันไม่ได้มีจุดขายแค่ในเรื่องความเร็วหรืออาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความยืดหยุ่นในการใช้งาน ความสามารถในการรบหลายบทบาทและการปรับตัวให้เข้ากับระบบการบินบนเรือบรรทุกเครื่องบินสมัยใหม่ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าจับตามองที่สุดของทัพเรือจีนในศตวรรษนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก BK Auto Garage ช่องของคนรักเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธสุดล้ำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ